สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะทำแปลงผักค่ะ ขนาดแปลงนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ คูณ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ลักษณะดินนะคะ แข็งนะคะ ไม่ร่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงดินนะคะ หมักดินนะคะ ให้ดินมีอินทรีย์วัตถุนะคะ เพื่อผักจะได้สวยค่ะ เป็นการปลูกผักแบบไร้สารเคมีนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยคอกนะคะในการหมักดินนะคะในวันนี้ค่ะ ปุ๋ยคอกที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องค่ะ เช่น วัวนะคะ ม้า หรือว่าจะเป็น บัฟฟาโลนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้านะคะให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ หมักไว้นะคะ เกินหนึ่งเดือนนะคะ ให้ปุ๋ยคอกนะคะ ย่อยสลายนะคะ กลายเป็นอินทรีย์วัตถุค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ปุ๋ยคอกกันเลยค่ะ ขนาดแปลงเท่านี้นะคะ เราจะใช้ปุ๋ยคอกนะคะ หนึ่งถุงนะคะ ถึงสองถุงค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยค่ะ นี่คือปุ๋ยคอกนะคะ หนึ่งถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันกับดินค่ะ คลุกเคล้านะคะ ปุ๋ยคอกนะคะ เข้ากับดินเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เราจะพรวนดินนะคะ ให้ร่วนซุยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามารดน้ำให้ชุ่มกันค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ รดน้ำทุกๆสองวันนะคะ ไม่ให้หน้าดินแห้งนะคะ ปุ๋ยคอกจะได้ย่อยสลายได้รวดเร็วค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการหมักดินนะคะ เตรียมดินนะคะ ไว้ปลูกพืชผักค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะนี่คือแปลงผักชีนะคะ การทำแปลงก็จะลักษณะคล้ายๆกันค่ะ ปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนะคะ ไร้สารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมถั่วฝักยาวนะคะ มะละกอค่ะ ต้นโตนะคะ คลุมด้วยฟางค่ะ ที่เห็นเป็นหลุมๆนะคะ เราหมักดินนะคะ ไว้ปลูกแตงโมค่ะ เราจะหมักดินไว้ก่อนนะคะ ประมาณเกินหนึ่งเดือนนะคะ เราถึงจะนำแตงโมมาปลูกค่ะ ระยะห่างนะคะ ก็ประมาณนะคะ หนึ่งเมตรนะคะ นี่คือถั่วฝักยาวค่ะ กำลังโตสวยเลยนะคะ เลื้อยสวยแล้วค่ะ เป็นผักที่เราปลูกไว้ทานเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ